โรคที่เกิดในปลามีหลายสาเหตุแตกต่างกันไป ได้แก่ โรคติดเชื้อปรสิต โรคติดเชื้อแบคทีเรีย โรคติดเชื้อรา โรคติดเชื้อไวรัส โรคที่เกิดจากสารพิษและสภาพแวดล้อมภายนอก โรคที่เกิดจากอาหาร และโรคที่เกิดจากคุณภาพน้ำ โรคติดเชื้อแบคทีเรีย เป็นโรคที่ก่อให้เกิดความสูญเสียต่อการเลี้ยงปลาเป็นอย่างมาก แบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรค มักเป็นเชื้อที่ดำรงชีวิตอยู่ในแหล่งน้ำทั่วไป และจะก่อให้เกิดโรคได้ เมื่อสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ทำให้ปลาเกิดความเครียด ภูมิคุ้มกันลดลง หรือปลาติดเชื้อชนิดอื่นอยู่แล้ว โรคติดเชื้อแบคทีเรียที่สำคัญได้แก่ โรคครีบและเหงือกกร่อน โรคนี้พบได้บ่อยเมื่อปลาเกิดความเครียด ร่างกายอ่อนแอหรือบอบช้ำ จึงติดเชื้อแบคทีเรียที่มีอยู่ในน้ำ ในระยะแรกอาจพบการกร่อนเพียงส่วนปลาย จากนั้นจะขาดแหว่งจนปลายครีบหรือเหงือกหายไปจนถึงส่วนโคน เมื่อทำการตรวจหาเชื้อโรค อาจพบทั้งแบคทีเรียรูปร่างกลม แท่งสั้น หรือแท่งยาว โดยมากจะพบแบคทีเรียในสกุล แอโรโมนาส ซูโดโมนาส สแตฟิโลคอคคัส สเตรปโตคอคคัส หรืออาจพบเชื้ออะซินิโตแบคเตอร์ บาซิลลัส เอนเทโรแบคเตอร์ และฟลาโวแบคทีเรียม เป็นต้น ปลาที่เป็นโรคนี้จะว่ายน้ำช้า เซื่องซึม ไม่ค่อยกินอาหาร ซูบผอม ว่ายน้ำสั่นกระตุก หากไม่ได้รับการรักษาจะทำให้ปลาตายได้ โรคนี้พบได้ทั้งปลามีเกล็ด ปลาหนัง และปลาสวยงามทุกชนิด โรคท้องบวม เป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือด ทำให้อวัยวะภายในเช่นไตทำงานผิดปกติ จึงเกิดการสะสมของของเหลวภายในร่างกาย ปลาที่เป็นโรคส่วนท้องจะขยายใหญ่ขึ้น เนื่องจากมีของเหลวสะสมในท้องหรือลำไส้ บางครั้งอาจพบอาการตกเลือดหรือเกล็ดตั้งร่วมด้วย โดยแบคทีเรียที่พบก่อโรคนี้มีทั้งแบคทีเรียรูปร่างกลมและแท่งสั้น ได้แก่ แบคทีเรียในสกุลแอโรโมนาส ซูโดโมนาส สแตฟิโลคอคคัส และสเตรปโตคอคคัส เป็นต้น ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้เป็นแบคทีเรียฉวยโอกาสที่ก่อให้เกิดโรคเมื่อมีการเลี้ยงปลาอย่างหนาแน่นมากเกินไป น้ำไม่สะอาด มีการหมักหมมของของเสีย ในสภาวะเช่นนี้จะทำให้ปลาอ่อนแอ จึงเปิดโอกาสให้เชื้อแบคทีเรียเข้าทำอันตรายได้ง่าย โรคนี้พบมากในปลานิล ปลาใน ปลาทอง ปลาคาร์ฟ ปลากัด และปลาดุก เป็นต้น โรคตกเลือดและแผลตามลำตัว เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือปลามีบาดแผล ทำให้เส้นเลือดฉีกขาดหรืออักเสบ เซลล์เม็ดเลือดแดงจึงแตกออกมา ปลาที่ติดเชื้อจะตกเลือดเป็นจุด หรือปื้นเลือดเป็นจ้ำสีแดงตามลำตัว ครีบ เหงือก หรืออวัยวะภายใน หากมีอาการรุนแรงจะทำให้เกิดเนื้อเยื่อตาย ในปลามีเกล็ด มักพบอาการเกล็ดตั้งและเกล็ดหลุด ส่วนปลาไม่มีเกล็ด จะเกิดแผลบวมแดงขนาดเล็ก จากนั้นแผลจะขยายใหญ่และลึกขึ้น ซึ่งอาจพบการติดเชื้อปรสิตและเชื้อราตามมา โรคนี้อาจพบได้ทั้งแบคทีเรียรูปร่างกลมและแท่งสั้น ได้แก่แบคทีเรียในสกุล แอโรโมนาส ซูโดโมนาส สแตฟิโลคอคคัส และสเตรปโตคอคคัส หรือเชื้อแบคทีเรียอื่นๆ โรคนี้พบมากในช่วงที่มีอากาศเย็นหรือสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม หรือมีการปล่อยปลาในอัตราที่หนาแน่นมากเกินไป ปลาที่เป็นโรคจะมีอาการเสื่องซึม ไม่กินอาหาร จมลงที่พื้น มีแผลและตกเลือดตามลำตัว หากมีอาการรุนแรงอาจทำให้ปลาตายได้ โรคตัวด่าง เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังและเหงือก โดยเชื้อจะขับเอนไซม์ออกมาย่อยเซลล์ผิวหนังของปลา ทำให้สีซีดลงและเกิดรอยด่างตามลำตัว ครีบ ริมฝีปาก และเหงือก หรือบางครั้งเชื้อนี้อาจเข้าทำลายอวัยวะภายในผ่านทางระบบเลือด หากอาการรุนแรง ปลาจะเกล็ดหลุดและเกิดแผลที่ขยายใหญ่และลึกขึ้น โรคนี้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียแกรมลบ รูปร่างแท่งยาว ชนิด ฟลาโวแบคทีเรียม คอลัมนารี แบคทีเรียชนิดนี้มักรวมกลุ่มกันเป็นรูปกองฟาง ปลาที่ติดเชื้อ ลำตัวจะมีรอยด่างเป็นแถบจ้ำๆ หนวดกุด ปากเป็นแผล เซลล์เหงือกถูกทำลาย ทำให้เหงือกกร่อนและเน่า ปลาหายใจลำบาก ว่ายน้ำเชื่องช้า ลอยหัว ไม่เคลื่อนไหว และทยอยตายในที่สุด โรคนี้พบได้ในปลาน้ำจืดทุกชนิด โรคตาโปนหรือตาขุ่น โรคนี้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือด แล้วส่งผลต่อความผิดปกติของตา โดยปลาป่วยจะพบลูกตายื่นเกินออกมาจากเบ้าตามากกว่าปกติ เนื่องจากมีของเหลวสะสมในตาหรือด้านหลังดวงตา อาการนี้อาจเกิดขึ้นเพียงข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ ปลาที่ติดเชื้อจะมีอาการตาอักเสบ ตกเลือดรอบดวงตา ตาเป็นฝ้าขาวขุ่นหรือเป็นต้อกระจก และอาจตาบอดได้ โรคนี้อาจเกิดจากแบคทีเรียแกรมบวกรูปร่างกลมสกุลสเตรปโตคอคคัส หรือแบคทีเรียแกรมลบรูปร่างแท่งสั้นสกุลซูโดโมนาสก็ได้ โดยทั่วไปมักเกิดในบ่อที่มีการเลี้ยงแบบหนาแน่น คุณภาพน้ำไม่เหมาะสม ทำให้ปลาเกิดความเครียด ร่างกายอ่อนแอจึงเกิดการติดเชื้อได้ง่าย โรคนี้พบในปลาน้ำจืดทุกชนิด โรคเกล็ดตั้ง เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือด แล้วเกิดการสะสมของของเหลวที่เนื้อเยื่อใต้ผิวหนังตามช่องเกล็ด ส่งผลให้เนื้อเยื่อบริเวณฐานเกล็ดขยายตัว แล้วดันเกล็ดให้ตั้งชันขึ้น หรือเกิดจากการสะสมของของเหลวในช่องท้อง ทำให้เกิดอาการบวมน้ำ และมีการตายของเนื้อเยื่อ จากนั้นจึงดันเกล็ดให้ตั้งชันขึ้น โรคนี้อาจเกิดจากแบคทีเรียในสกุลแอโรโมแนส ซูโดโมแนส สแตฟิโลคอคคัส และสเตรปโตคอคคัส เป็นต้น โรคนี้มักเกิดเมื่อมีการเลี้ยงปลาอย่างหนาแน่น คุณภาพน้ำไม่เหมาะสม ทำให้ปลาเกิดความเครียด ร่างกายอ่อนแอ จึงเกิดการติดเชื้อได้ง่าย ปลาที่ติดเชื้อจะมีอาการเสื่องซึม ไม่กินอาหาร ว่ายน้ำผิดปกติ เกล็ดจะกางออกและตั้งชันขึ้น หากไม่ได้รับการรักษา อาจทำให้ปลาตายได้ โรควัณโรคปลา โรคนี้พบได้ทั้งปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็ม โดยเฉพาะปลาที่กินเนื้อเป็นอาหาร ปลาที่เป็นโรคจะมีแผล ตุ่มหรือฝี มีสีซีดหรือมีรอยด่าง มักพบก้อนสีขาวหลายขนาดกระจายในตับ ไต หัวใจ ม้าม หรือกล้ามเนื้อ โดยปลาที่เป็นโรคจะพบตุ่มหนองขึ้นหลังจากได้รับเชื้อ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ โรคนี้มีสาเหตุมาจากแบคทีเรียแกรมบวก รูปร่างแท่งสั้น สกุลไมโคแบคทีเรียม โรคนี้สามารถติดต่อผ่านทางอาหาร ติดต่อผ่านแม่สู่ลูก หรือติดต่อผ่านน้ำที่มีเชื้อปะปนอยู่ ปลาที่ติดเชื้อจะมีอาการเรื้อรัง ซูบผอม ไม่กินอาหาร เสื่องซึม ตาโปน เกล็ดหลุด กระดูกสันหลังผิดรูป ว่ายน้ำไร้ทิศทาง หงายท้อง หรือนอนตามพื้น พบมากในปลาช่อน ปลาเทวดา ปลาปอมปะดัว ปลากัด หรือปลากระดี เป็นต้น วัณโรคปลาสามารถติดต่อถึงคนได้หากสัมผัสเชื้อในขณะที่มีบาดแผล โรคฟรานซิสเซลโลซิส เป็นโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ ที่ก่อให้เกิดโรคได้ทั้งในปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็ม ปลาที่เป็นโรคจะมีแผล ตุ่ม สีซีด หรือมีรอยด่าง เกิดแผลตามลำตัว ตกเลือด เหงือกกร่อน หรือมีจุดขาวที่เหงือก ตาอักเสบ และพบก้อนสีขาวหลายขนาดในตับ ไต และม้าม นอกจากนี้ยังทำให้ตับ ไต และม้ามขยายขนาดขึ้น โรคนี้มีสาเหตุมาจากแบคทีเรียแกรมบวก รูปร่างกลมรี สกุล ฟรานซิสเซลลา โรคนี้สามารถติดต่อได้ทางอาหาร หรือติดต่อผ่านน้ำที่มีเชื้อปะปนอยู่ พบการแพร่ระบาดรุนแรงในช่วงฤดูหนาว ปลาที่ติดเชื้อจะว่ายน้ำผิดปกติ เบื่ออาหาร เสื่องซึม ตาโปน เกล็ดหลุด และโลหิตจาง โรคนี้พบมากในปลานิล ปลากระพงลาย ปลากระพงแดง และปลาหมอสี เป็นต้น การรักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรีย โดยทั่วไปนิยมรักษาโดยใช้ยาต้านจุลชีพหรือยาปฏิชีวนะ โดยก่อนทำการรักษาจะต้องทำการจำแนกชนิดของเชื้อแบคทีเรียก่อโรคก่อนว่าเป็นเชื้อชนิดใด เป็นสาเหตุหลักในการก่อโรคหรือไม่ ซึ่งในการจำแนกชนิดของเชื้อแบคทีเรียสามารถจำแนกได้จากลักษณะทางสัณฐานวิทยาของเซลล์ ลักษณะทางชีวเคมีของเชื้อ ลักษณะทางพันธุกรรมของเชื้อ โดยใช้เทคนิค พี ซี อาร์ หรือการหาลำดับนิวคลีโอไทด์ของเชื้อเป็นต้น จากนั้นทำการเลือกชนิดของยาที่ให้ผลในการรักษาโรค โดยทดสอบความไวของยาต่อเชื้อแบคทีเรียก่อโรค ด้วยแผ่นยาต้านจุลชีพ โดยพิจารณาจากขนาดความกว้างของเคลียร์โซน ที่ยับยั้งการเจริญของเชื้อแบคทีเรีย ตามมาตรฐานของยาแต่ละชนิด ที่จะบ่งชี้ถึงชนิดและระดับความเข้มข้นของยาในการรักษาโรค หรือการทดสอบความไวของยาต่อเชื้อแบคทีเรียด้วยแถบยาต้านจุลชีพ ซึ่งในการใช้แถบยานี้ ค่าเคลียร์โซนสามารถระบุถึงชนิดและระดับความเข้มข้นของยาที่ให้ผลในการยับยั้งและฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ โดยยาต้านจุลชีพที่อาจใช้ได้ผลดีในการยับยั้งเชื้อและการรักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรียในปลาน้ำจืด ได้แก่ ยาออกซิเตตราไซคลิน ยาเอนโรฟลอกซาซิน และยาซัลฟาที่ใช้ร่วมกับไตรเมโทพริม เป็นต้น ซึ่งวิธีการให้ยาในการรักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรียในปลา สามารถให้โดยวิธีการแช่ยาเพื่อฆ่าเชื้อภายนอกตัวปลาและฆ่าเชื้อในน้ำ วิธีการฉีดในกรณีที่ปลามีขนาดใหญ่และมีจำนวนไม่มากนัก และวิธีการผสมยาในอาหารให้ปลากิน ในกรณีที่เลี้ยงปลาจำนวนมากในบ่อขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตาม การใช้ยาต้านจุลชีพในการรักษาโรคปลาอาจส่งผลให้เกิดการดื้อยาหรือการตกค้างของยาในเนื้อปลา ซึ่งผู้ใช้ควรใช้อย่างระมัดระวัง หรืออาจรักษาโรคปลาด้วยทางเลือกอื่น เช่น การใช้สมุนไพร การใช้สารเคมีลดปริมาณเชื้อในน้ำ การใช้สารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน หรือการใช้วัคซีนในการป้องกันโรค เป็นต้น